มิด
มุกขาเป็นไรอะ
จิกทำไมน่องโป่งกันเลย
โอ้โห หนุ่มหอบเงินหนึ่งล้านพร้อมทองยี่สิบบาทสู่ขอรปภแบงค์ขอดูแลไปตลอดชั่วชีวิต ยี่สิบบาทเจ้าแล้วกู
เฮ้ยเจ๊
ไม่เพิ่งเพิ่งไอ้ดูนี่ไปไงมิสแกรนไง อินมิสแกรนอยู่
จ้ามิสแกรนหนองตะขบ
แฟนสา มิสแกรนที่ไหน พูดไปแนะนำตัว
วัดลิงขบ
มิสแกรนโกดังผ้าสายสอง
ส่งเข้าประกวด
มิสแกรนวัดลิงขบ
มิสแกรนโกดังผ้าสายสอง
เสียงด้วยสำเนียง
เสียงเสียงให้มันมากกว่านี้เหมือนที่ตอนที่ถามว่า
ทำไงเสียงทำไง มิสแกรน
มิสแกรนโกดังผ้า
อุ้ย
อุ้ย
ป้ายห้อยเส้นเอ็นยังอยู่เลยพี่เอ้ย
ว่าแล้ว ราฟลอเรนโปโล คือผ้ามันดีมากอ่ะ อุ้ย ผ้าดีแล้วคือทรงสวยมาก
ย่อลงหน่อย
สูง
ตาเหลือกอยู่ข้างบน
พี่ดูดิ ตัวนี้ของแบรนด์ Ralph Lauren เห็นบอกเห็นบอก
โปโล
สวยเลย ทรงสวยมาก
เหมือนเดิม รีวิวส่งฟรีจ้ะ ป้ายเดียวที่มีเอวยางยืดให้ได้ลุ้นนะคะ
ขอเมาส์ลูกค้านิดนึงนะ
เมาส์เก่ง
ลูกค้า วันนี้เขาสั่งเขาสั่งรุ่นนี้ใช่ไหม
เมาส์เก่ง
เขาบอกว่า
อืม
เขาไปซื้อป้ายอื่นมา ราคา สามพันห้าร้อย
โอ้โห คนขายราคานี้เดี๋ยววะ
เขาบอกว่างานงานแบบเขาพอกับของเราเลยที่ขายอยู่ สองพันห้าร้อย ไปบอกพี่
โอ้โห
หนูหนูจัดโปร หนูจัดโปร หนูบอกแล้วว่าที่อื่นอ่ะ เขาไม่ขายราคานี้หรอก
ถ้าเป็นเกรด A อ่ะ
ถ้าเป็นเกรดเนี้ย หนูบอกแล้ว ซื้อได้ซื้อก่อนที่มันจะหมดโปรนะคะ
ลีค่ะ
จริงนะ ลูกค้าบอกซื้อมา สามพันห้าร้อย นะ ถ้าเป็นเกรดเนี้ย
สภาพพอกันเลยค่ะ
อืม แบบสภาพแบบเทียบ สามพันห้าร้อย เลยอะ เทียบที่เขาขายกัน สามพันห้าร้อย เลยนะ
ตัวนี้เป็นคาโก้ค่ะสวยๆเลยพี่ถ้าเจอก็จับแยกทำราคาได้นะพวกนี้นะ
ใครจะซื้อก็ซื้อไปราคาดี
แต่แนะนำให้เอาไปซักเอาไปรีดไม่ต้องซักก็ได้บางคนรีดอย่างเดียว
อืมเนี่ย
รีดให้มันเห็นทรง จาขอบนี่
วันนี้มันจะมืดๆหน่อยนะพี่ เพราะว่าด้านนอกคือแบบ
จาขอบค่ะ
เหมือนคนปิดไฟ
นี่เราแบบใช้ไฟไอ้นี่แล้วนะโซล่าไม่ใช่
เนี่ยสีเหลืองตัวนี้สวยจังเลยอ่ะ เนี่ยพี่
โอ้โห
ทรงสวย อุ้ยสีลาย เอ๊ะ ลายดอกสวยมากเลยนะ
น่ารักเนาะไม่แต่ดูดิพี่ สติกเกอร์ ยังไม่ได้ใส่คือใหม่จริงค่ะสติกเกอร์ยังอยู่ เป็นสินค้าขายดีตลอดระยะเวลา ห้า ปีขายดีไม่มีตกเลยนะคะ พี่รุ่นนี้นะ
ขายดียืนหนึ่ง
ใครจะรับ ยืนหนึ่งจริงๆพี่ทุกวันจะต้องขายได้ ไม่จำเป็นจะต้องรีวิวเราก็ขายได้นะสำหรับงานรุ่นนี้นะคะ
แต่อยากรีวิวเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าลืม
ใช่เพราะว่าลูกค้าบางคนอะ
รอรอรอ
ลืม บางคนก็รอของรอรีวิวอย่างเงี้ยนะ
รอแบบ นึกว่าเลิกขายอะไรเงี้ยนึกว่าหมดบางคนบอกไม่เห็นรีวิวนึกว่าหมดแล้วอะไรเงี้ยไม่หมดพี่
ออเดอร์กันเข้ามาได้เลยจ้ะเนี่ยเห็นไหม
ยังไม่ได้รีวิว นี่ป้ายห้อยแบบยังไม่ได้ใส่
เนี่ยนะดูป้ายฉันก็เอาแยกไว้ป้ายเดียวเลยที่มีเนี่ยเอวอย่างเงี้ยยางยืดนะคะอุ้ยป้ายห้อยสีชมพูสวยมากเห็นป่ะพี่มันจะแบบยับยับนะคะถ้าพี่เอาไปรีดอะมันจะสวยอุ้ยน่ารักอ่ะดูสีดิเอวยางยืดแล้วเป็นลายอย่างเงี้ยเนี่ยตัวทำราคานะคะ
คัดแยกเอานะพี่นะ
ใช่พี่ต้องคัดแยกเฉดสีแยกโทนสีอีกทีหนึ่งนะ
เนี่ยสีตัวนี้ผู้ดีมากเลยอ่ะสีโอ้ว่าแล้วสวยจังเลย
เห็นไหม
แก๊ป
น่ะเห็นไหม
แก๊ปแล้วเป็นแบบเนี่ยดูผู้ดีทรงแบบทรงผู้ดีมากเลยนะ
โอ้โหคาโก้อีกแล้ว
แบบฟ้านี้สวยมากเลย
พี่ สวยมากคาโก้ตัวนี้
แบบเออ สีฟ้านี้สวยมากเลย
เนี่ยมันก็อาจจะมีลายเล็กๆน้อยๆนะคะพี่จ๋าแต่ส่วนใหญ่เป็นสีคลุมโทนนะไปคัดไปแยกทำราคาแต่บอกเลยขายดีจริงๆไซส์จะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบแปด บวกลบนะคะ สามแปดสี่สิบ ป่ะเนี่ยพี่เนี่ยเห็นไหม
อืมแอล
เนี่ย สี่สิบ
แอล Beam แบรนด์ แอล แอล Beam
ป้ายห้อยตัวนี้อุ้ยอีเอวยังยืดนี้น่ารักจังเลยอ่ะเนี่ย
อืมลายสก๊อตก็มาว่ะ
อุ้ยแต่พูดถึงก็ไม่ได้รีวิวนานแล้วนะพี่สำหรับรุ่นนี้นะคะ
ก็
อะไรหนู
ฉันไม่รู้ว่าเธอเช็คของยังว่าเหลือเยอะแค่ไหน
ไม่ได้รีวิวมันมานานแต่ว่ามันแน่นเกินไป
อ๋อน่าจะประมาณห้าสิบหกสิบมั้ง
มันแน่นเกินไปวะ
ห้าสิบหกสิบลูกอ่ะนี่เอวยางยืดสวยๆเลยพี่ดูสี
อะไรออกมาก่อนจะได้หยิบสะดวก
ตามใจเลยแพทสีคลุมโทนมันขายง่ายอ่ะพี่ผ้าแบบสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ
ป้ายห้อยอีกแล้วครับ
ถ้าพี่ซื้อของมือสองอ่ะแล้วใครบอกไม่มีตัวเสียเลยอ่ะไม่จริงนะไม่จริง
อืมป้ายห้อยแบบที่แบบยังไม่ได้ใส่แล้วคือตัวนี้สวยมากสีแบบผู้ดีมากสีฟ้าผู้ดีของจริงคือสวยมาก
เนาะ ป้ายห้อยอ่ะป้ายยังอยู่เลยอ่ะพี่ไซส์ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นะคะไซส์แม่บ้านเลย
นี่ ใส่สบายผ้าดีนะคะ
ผ้าคอตตอนนะ ส่วนใหญ่เป็นผ้าคอตตอนนะพี่นะ
ผ้าค่อนข้างที่จะสะอาดนะคะ
โอ้ดูดิ ไอเอวยืดอย่างเงี้ย ดีจังเลย อู้สีม่วงพาสเทล สีสวยมาก สินค้าขายดีจริงๆพี่ห้าปีแล้วนะ
โห
ป้ายนี้เราขายมาห้าปีแล้วนะคะ
ตัวนี้น่ารักจัง
อะไรไม่ช่วยพี่แพทส่งก็ได้จะได้เร็วๆ ลีค่ะ ตัวนี้ลี
สีดำตัวนั้นรีวิวที่บอกส่งเบียร์ค่ะใช่ค่ะ
ไปค่ะ ปักครับ สีสวยเนี่ย
ป้ายห้อย เอ พี ที ไนน์ ครับ
เออ แต่ออกป้ายห้อยอยู่นะพี่ดูดิ
อืม รีบซื้อก่อนหมดโปรนะพี่
ใช่
เพราะว่าราคาตลาดเขาขยับกันไปหมดแล้ว ตอนนี้ยังมีเราเนี่ยแหละ
เนาะ เราเนี่ยโปรให้อ่ะ พี่ต้องดูเกรดด้วยนะ เวลาซื้อของอ่ะ
อืม
เกรดถูกมันก็มีจ้ะ
มีคอมเมนต์ไหมพี่เจน เพราะว่าเครื่องนี้ไม่ขึ้นนะ
อืม
ฮะ
ไหนเขาถามว่าเปิดฮูดไหมครับ
เปิดไปแล้วอ่ะ ลูกค้าเลื่อนลงไปอีกนิดนึง
ฮูดเปิดไปแล้วจ้า
เลื่อนเลื่อนลงไป
แล้วรูปรีวิวห้อยอยู่นู่น
อืม เนี่ย ด้านหลังเนี่ย อ่ะพี่แม่เข็นมาหน่อย ตัวเอง ตัวเองหรือว่า
น้อง
น้องหรือว่าพี่หรือว่า นี่ไงเปิดไปเมื่อกี้ เนี่ยด้านหลังเนี่ย รีวิวสดไปเมื่อกี้เลย
รีวิวส่งฟรีหรือคะ ใช่
เยี่ยว
รุ่นนี้โปรไม่พอส่งฟรีด้วยพี่ฉายรับเลย ยังมีที่เราเนี่ยแหละพี่ที่แบบโปรแล้วก็แบบว่าส่งฟรีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ขายราคาเนี้ย จริงที่อื่นนะขาย สามพันห้าร้อย เดี๋ยวลูกค้าบอก
ใช่
เขาบอกไปซื้อมา สามพันห้าร้อย นะ
สภาพพอกันเลยอะเท่ากันเลย
สภาพแบบนี้เลยเขาบอกสภาพแบบ
เจยื่นออกมาเหรอ
สภาพเท่าที่เราขาย สองพันห้าร้อย เลยนะ
ป้ายห้อยอีกแล้วจ้ะ
ใช่ปะเคยโยนป้ายห้อยออกมาใช่ปะ
มุกเปล่า
ใช่ใช่
เอวยางยืดป้ายให้แล้วเป็นป้ายเดียวด้วยที่มีเอวยางยืดแบบเนี้ยให้พี่ๆได้ลุ้นบ้างนะคะ แต่จริงๆก็เปิดมีแทบทุกลูกเลยนะพี่นะ
นี่ ชอบตัวนี้วะ น่าจะใส่สบายน่าดูเนี่ย
เนี่ยป้ายห้อยอีกแล้ว เออผ้าใส่สบาย
สีขาว
อื
วันนี้งดออกนะถัง ฝนตก
ถังบอกยังไม่ตกเลย
ตกแน่
ทำโทษเหรอวะแม่
เหลือง
เนี่ย ลายดอก อุ๊ยแก๊ปอีกแล้วอะ
รับยัง
แก๊ป
ใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะ โอ้พี่เนี่ยมีคนชอบนะเอวยังยืดอย่างเงี้ยคือหาไม่ได้ของหมดเกลี้ยงอูแล้วดูปลายขาดิ
ของมาไม่ได้รีวิวหรอกหมดไปแล้ว
พี่จ๋า ปลายขาคือปักปักแล้วแบบปักสวยมาก
ทรงคาโก้ เนี่ย
ใครขายอยู่ใครรอรีวิวต้องรีบจัดนะคะ ของลงใหม่ๆเลยคุณพี่ ม่วงพาสเทลครับผมนี่
ห้าโมงครึ่งเหรอ
ฝนมันมืดไงเธอ
ฉันนึกว่าหกโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่ง
เออฉันก็คิดว่าเรา ไม่งั้นพี่จะถามว่าไม่กลับบ้านหรอ
เออห้าโมงครึ่งเนี่ย
ก็ใช่ไง
ฉันว่าอ้าวเบนซ์ป่านนี้ยังไม่กลับอีกเหรอ ก็ยังว่าอยู่
เป็นแอบไปหากิ๊กแล้วแหละถ้าหกโมงครึ่งไม่กลับเนี่ย
เออมันมืดอ่ะ
ป้ายห้อยค่ะ ลีครับผมลีครับ
รุ่นนี้มีสินค้าพร้อมส่งนะ ยังเหลืออีกหลายลูกนะลูกค้า
ของลงเยอะเลยพี่รีบสั่งนะคะยังจัดโปรอยู่นะ
อืม
เราโปรมาปีกว่าแล้วนะพี่ซึ่งแบบ เขาขยับกันไปไกลแล้วแต่เรายังแบบช่วยลูกค้าอยู่นะคะ รีบสั่งได้เลยจ้า
เนี่ยสีฟ้าน่ารักมากเลยป้ายห้อย
ไปคัดไปแยกสีอีกทีนะโอ้น่ารักมันเป็นปักๆด้วยนะเธอ
อุ้ย แบบปักที่ปลายขา เห็นปะน่ารักอะ
เนี่ยเอวยังยืดแล้วป้ายห้อยอ่ะ เกินสิบตัวแล้วนะเนี่ยเอวยังยืดอ่ะ ถ้าคอตตอนก็สวยๆพี่มันเป็นสินค้าที่ขายง่ายนะคะเอาไปกระสอบหนึ่งได้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบตัวบวกลบนะพี่นะหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วแต่ได้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะ ป้ายห้อยอีกแล้วโหพี่ขาวจั๊วแล้วป้ายห้อยด้วยอ่ะ
หืมสีฟ้า
ใครสนใจก็ต้องรีบนะคะพี่จ๋า
เนี่ยมันเลอะฝุ่นนะพี่ เอาไปคลีนนิดเดียวก็ออกแล้วเนี่ย
เนี่ยผ้ายังดีๆอยู่เลยพี่แล้วเป็นสินค้าขายดีประจำโกดังด้วยนะรุ่นนี้นะ
นี่
เอาเหรอไม่ได้ดูเลย
ทอมมี่ตัวนี้
หนอนมากินต้นมะนาวฉันอีกแล้ววันนี้เจอ
ลี
เจอดี
ที่ไหนที่บ้านหรือที่นี่
นี่ไงนี่ไง ฉีดน้ำยาไปละ
ตัวนี้งานปักนะเนี่ยเห็นเป็นจุดๆนี่คือปักนะพี่
โอ้โห อันนี้ก็เหมือนลายชิโนรีนะใครจะรับรีวิวรับได้เลยนะพี่ๆเนี่ยแบรนด์ลอฟยังไม่ได้ใส่เลยดูดิพี่เส้นเอ็นยังอยู่เลยอะ ป้ายห้อยอีกแล้วจ้า เนี่ยป้ายห้อยออกเยอะอยู่นะทุกคนเนาะ
อืม ใช่ใช่กระสอบเนี้ย
ออกไม่ออกป้ายห้อยอยู่นะ เนี่ยรีดอย่างเดียวพี่แทบไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยสำหรับงานป้ายนี้นะรีดอย่างเดียว แก๊ปค่ะโอ้แก๊ปป้ายห้อยเนี่ยยังไม่ได้ใส่อ่ะพี่เห็นปะ แบรนด์แก๊ปนะคะ
อือหือ ม่วงพาสเทล โอ้โห
รับรับรับ โอ้ยขอโทษค่ะพี่ชายเมื่อกี้มันไม่ขึ้น
คอมเมนต์มันไม่ขึ้นพี่ฉาย
โอเคโอเคพี่ชายรับรีวิวนะเสื้อแฟชั่นขาวๆมีไหมคะลูกกี่บาท
เหลือแต่สามพันอะเสื้อขาวล้วน
วันนี้คนเข้ามาสองพันสองแล้วใช่
เข้ามาสามพัน
แล้วสองพันสองวันแล้วเหรอ
หมดแล้ว
มีเหลือเกรด A คุณพี่สามพัน เสื้อขาวนะเอออะไรคอมเมนต์ไม่ขึ้นเนี่ย
อืมมันไม่ขึ้นพี่ฉาย
พอเราเข้าไปจิ้มอ่ะมันถึงขึ้น
เดี๋ยวแหละ เดี๋ยวแหละพิมพ์มา
ฮัลโหลฮัลโหล
<laughs> ไม่ขึ้นเลย
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ขึ้นเลย
ส่งติ๊กเกอร์มาถึงเห็นเมื่อกี้
ใส่ทักแชทมาเลยจ้ะ ทักแชทมาเลยพี่ๆท่านอื่นรับลูกใหม่ได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
อุ้ยดูดิพี่ ยันตัวสุดท้ายอ่ะเส้นเอ็นยังอยู่เลยอ่ะ
เนี่ยก็ดูดิ ป้ายังห้อยอยู่เลย
เออไม่รับคาโก้เหรอไม่รู้เขา
น่าจะคาโก้
ฉันก็ไม่รู้เธอฉันก็งงเขาแบบบางทีเขาก็แบบตามใจชอบฉันนะ เธอก็ต้องทำใจอะว่าเขาแบบ
อ๋อ อ่ะ ใครสนใจคุณพี่โปรโมชั่น สองพันห้าร้อย บาทอยู่นะคะตอนนี้รีบสั่งได้เลยสินค้าขายดีนะ